โผรายชื่อทีมชาติไทยชุด Kings Cup อาจจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากนัก เนื่องจากมาโน่ โพลกิ้งยังเรียกนักเตะเซตเดิมๆมาติดทีม แต่ก็มีนักเตะหน้าใหม่หนึ่งรายที่ติดเข้ามาด้วยผลงานที่สุดยอดเยี่ยมของเขาในการเล่นให้กับต้นสังกัด นั่นก็คือเจ้าพีช จิรวัฒน์ วังทพันธ์ผู้รักษาประตูจอมหนึบของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด พีช จิรวัฒน์เป็นแข้งท้องถิ่นคนขอนแก่นขนาดแท้ ในวัย 25 ปี เขาอยู่กับจงอางผยองมาตั้งแต่ชุดเยาวชน โดยมีภาพย้อนความหลังของเจ้าตัวสมัยเด็กๆยังเป็นบอลบอยถือธงลงสนามในเกมไทยลีกอยู่เลย รวมถึงได้ถ่ายรูปคู่กับตองกวิน แล้วก็ตั้งแคปชั่นว่าสักวันต้องทำให้ได้แบบพี่เขา ซึ่งด้วยความเพียรพยายามเจ้าตัวสามารถไต่ขึ้นมาเล่นในลีกอาชีพทุกระดับไล่ตั้งแต่ไทยลีก 4 เลื่อนชั้นมาเรื่อยๆมาจนถึงไทยลีก 1 แล้วก็สามารถยึดมือหนึ่งตั้งแต่ปีก่อน ช่วยพาทีมอยู่รอดปลอดภัยในไทยลีกได้ ซึ่งฝีมือของเจ้าพีชพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยปีนี้ 3 เกมแรก เจ้าตัวโชว์ฟอร์มเซฟกระจายไปถึง 19 ครั้ง ขึ้นแท่นเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟมากที่สุดในไทยลีก จนทำให้มีกระแสโซเชียลเชียร์ให้เรียกมาติดทีมชาติ จนสุดท้ายฝันของเขาก็เป็นความจริงครั้งแรกในชีวิต อีกทั้งมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมยังเอ่ยปากชื่นชมด้วยว่าเจ้าพีชเองเหมาะสมที่จะติดทีมและคู่ควรจากฟอร์มที่แสดงให้เห็นจากเยาวชนลูกหลานชาวขอนแก่น ตนเองในฐานะผู้จัดการทีมขอชื่นชมและแสดงความยินดีจากใจ รวมถึงขอต้อนรับพีช จิรวัฒน์สู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ ขณะที่พีช จิรวัฒน์เผยความรู้สึกหลังมีชื่อติดโผและได้ลงฝึกซ้อมกับทีมครั้งแรกไปแล้ว โดยเขาบอกว่ามันเป็นจุดสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพ ถือว่าเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสติดทีมชาติไทยครั้งนี้ แต่ส่วนตัวก็ยังเกรงๆอยู่ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของตนเอง แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆในทีมที่ช่วยกันเล่น และภูมิใจในฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง ที่สามารถเซฟแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติไทยได้ เจ้าพีชบอกถึงความรู้สึกอีกว่า มันเป็นความฝันของเด็กๆทุกคน ตนเองก็อยากให้น้องๆทุกคนอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค พัฒนาตัวเอง อย่าทำตัวเองเหมือนน้ำเต็มแก้ว ตนเองเชื่อว่าทุกคนก็มีโอกาสติดทีมชาติได้
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆในทีมด้วยครับที่ช่วยกันเล่น แล้วก็ภูมิใจในผลงานส่วนตัวของตัวเองที่สามารถเซฟ แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ครับ ก็ผมมองว่าก็เป็นจุดสูงสุดจริง ๆ ครับ ที่ว่าได้มีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ ก็แต่ว่าก็ยังเกร็งๆอยู่ครับ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของผมครับผม ก็ผมเชื่อว่าเป็นความฝันของเด็กทุกคนครับ ผมก็อยากให้น้องๆทุกคนอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับ อย่าทำตัวให้เป็นน้ำเต็มแก้วก็ ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีโอกาสติดทีมชาติได้หมดครับผม
พลังความเพียรพยายามของพีช จิรวัฒน์สำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติ แน่นอนว่าถ้าสอบผ่านทำได้ฝันและความสำเร็จของเขาจะมาหาเขาเรื่อยๆต่อจากนี้อย่างแน่นอน